ก็กราบสวัสดีทุกคนนะที่นี่ด้วยนะครับผมทุกคนครับเอ้ยพูดผิดทำไมกราบสวัสดีทุกคนนะที่นี่ด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมเลยนะครับนายต้นนั่นเองนะครับทุกคนครับวันนี้ก็อาจจะแปลกนิดนึงนะครับคือมาสอนเอ่อหลักการการเข้าเซิร์ฟเวอร์ VIP ไว้ทุกคนใช่อันนี้ก็อยู่กับรหัสรองของผมนะครับคือ แซด ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้า ไม่มีเก้า A คนคนแย่คนแย่ก็ประมาณนี้ครับทุกคนครับผมก็นี่ครับผมจะมาสอนการเข้าเซิร์ฟเวอร์ VIP ของลิงก์นะแบบว่าลิงก์แบบว่า Roblox อ่ะเออก็มีมีหลายคนที่ไม่สามารถเข้าได้นะครับแล้วก็เข้าไม่เป็นกันนะก็จะมาสอนกันนะครับทุกคนครับผมอาจจะมีคนเข้าเป็นแล้วบ้างก็อาจจะเป็นส่วนน้อยนิดนึงมั้งไม่รู้แต่ก็ประมาณนั้นทุกคนครับผมก็เดี๋ยวจะสอนกันเลยดีกว่าเพื่อไม่เสียเวลาเวลานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับทุกคนครับผมก็ถ้าเกิดมีอะไรดีๆจะมาบอกอีกทีนะครับทุกคนครับผมมาบอกไม่ใช่บอกอีกทีต้องบอกว่าบอกอีกรอบนะครับนี่ก็ซึ่งทำไมถึงมาบอกอ่าการเข้าเซิร์ฟ VIP อย่างนี้อย่างนั้นเหรอก็เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่เล่นใน stream นะครับผมหรือว่าอยู่ใน stream ผมไม่สามารถเข้าเซิร์ฟ VIP ได้นั่นเองเฮ้ยแล้วอย่างนี้มันจะทำไมมันจะเกิดผลเสียกับผมไหมเกิดครับผมผลเสียของผมคืออะไรหรือเปล่าคือคนดูไม่สามารถร่วมกิจกรรมของผมได้นะครับผมซึ่งยอมไม่ได้ทุกคนก็ต้องเลยมาสอนนะครับวันนี้วันนี้นะครับผมคือจะมาสอนแบบเอ่อความจริงก็ใช้ได้ทุกแบบอะเออผมแนะยกตัวอย่างอย่างเช่นแบบมันอ่าทูพีชนะไม่ใช่วันพีชดิทูพีชทูพีชนะครับผมคืออยากเข้าเซิร์ฟลิงก์นี่จะตายหาแล้วเขายังเข้าไม่ได้ ก็ง่ายๆเลยทุกคนครับผมคือวิธีการเข้านะครับคือง่ายๆเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปหาตัวที่มันมีลิงก์การเข้าดีกว่าปกติผมจะแปะไว้ตรง YouTube ใช่ป่ะวันนี้จะแปะไว้ Discord นะครับผม Discord โอเคครับผมเราเข้า Discord มาแล้วนะครับนี่ครับผมนี่คือ Discord เก่าของผมนะครับจะมีห้องแปลกๆอยู่ไม่ต้องมาสนใจนะครับทุกคนครับผมก็ประมาณนี้ทุกคนนี่นี่คือ Discord เก่าของผมมีคนอยู่ยี่สิบเจ็ดคนนะครับทุกคนแต่ก็มีคนที่แบบว่ายังอยู่ในช่องตอนนี้น่าจะปัจจุบันยังอยู่ใน Dis ใหม่อยู่นะครับทุกคนครับก็ประมาณนี้ครับทุกคนครับคือง่ายๆเลยนะครับทุกคนครับคืออ่าการเข้า list list เอ้ยไม่ดิไม่ใช่ Discord เอ้ยไม่ใช่ Discord ดิเออการเข้า Roblox ผ่านลิงก์นะครับผมก็จะมีเอ่อง่ายๆเลยนะครับทุกคนครับคือนี่เห็นเห็นลิงก์พวกนี้ป่ะเห็นลิงก์ไอ้ตรงข้างหน้าผมป่ะเดี๋ยวผมวงให้ดูหรือไม่ก็ซูมให้ดูอ่าลิงก์สีฟ้าเนี่ยเออก็กดไปเลยหนึ่งทีนะครับทุกคนครับนะแค่แค่ทีเดียวพอนะครับนี่เข้ามาในอย่างนี้ใช่ป่ะคือถ้าเกิดไม่เข้ามาในหน้าต่างนี้คือทำไมก็ได้เข้าในหน้าต่างนี้นะครับทุกคนแบตแบตจะหมดเอ้ยทำคลิปอยู่เออแบตจะหมดโอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับผมแล้วก็เข้าที่จะมี login อยู่เห็นป่ะ login อ่าแล้วก็กด login ไปนะครับผมแล้วก็ใส่รหัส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 ไปครับผมก็ผมใส่เรียบร้อยครับผมซึ่งนี่ผมไม่ให้ดูหรอกครับผมดูไม่ดูไม่ออกหรอกโอเคเรียบร้อยเข้ามาแล้วครับผมอ่าเห็นป่ะนี่คือมันเข้าแบบ auto เลยนะครับแค่ใส่รหัสปุ๊บแล้วก็เข้าได้เลยนะทุกคนเออซึ่งได้ได้ตามปกติเห็นป่ะ join server เห็นป่ะเรียบร้อยครับเล่นได้ตามปกติ ซึ่งผมจะไม่ให้ดูเพราะว่ามันจะเมาหัวเพราะจะมันจะกลับด้านต้องเข้าหลายทีนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้ก็ไม่ได้ขี้เกียจอะไรขนาดนั้นนะโอเคก็ประมาณนี้ครับทุกคนครับผมถ้าเกิดเราเข้าแล้วเออแบบว่าอยากเข้าต่ออย่างเงี้ยเออแต่กลัวว่ารหัสมันจะผ่านเดี๋ยวก็แต่ว่ากลัวแบบว่าใส่รหัสแบบว่าอีกรอบอะไรเงี้ยเออไม่ต้องกลัวครับผมคือเราอ่าใส่รหัสไปเลยใช่ป่ะแล้วก็กดเข้าไปเลยครับผมกดเข้าไปอีกรอบนึงเลยดูสิมันจะเป็นแบบเมจนี่เห็นป่ะนี่ครับผมแต่ว่าเราจะเข้าได้เราต้องมีแอป Roblox กันก่อนนะเห็นป่ะเข้าแบบ auto เลยแบบว่าเราไม่ต้องทำอะไรแล้วเข้าเลยนะครับทุกคนครับผมก็ประมาณนี้อ่าเผื่อใครที่แบบว่า bug นะครับผมถ้าใครแบบว่า bug เข้าไม่ได้นะนี่เผื่อแก้ไว้ก่อนผมน่าจะไม่ติด bug แหละนี่ นี่น่าจะไม่ติดบั๊กแล้วเออคือมันจะบั๊กนะครับคือแบบว่าเข้าไม่ได้นะครับคือง่ายๆเลยคือเราอ่ะนี่กดลบนี่อย่างเงี้ยเห็นป่ะกดลบขึ้นไปอย่างงี้อ่ะลบขึ้นไปเสร็จแล้วแล้วเข้าลิงก์ตามปกติคือเข้าได้แล้วเอออย่างเงี้ยเผื่อคนที่เข้าไม่ได้นะครับผมแบบว่า เข้าไม่ได้ก็จะแบบค้างหน้าจออย่างเงี้ยประมาณนี้ทุกคนก็ถ้าเป็นลิงก์ YouTube ก็สามารถเข้าได้เหมือนกันนะครับทุกคนครับผมก็เอ่อก็มันก็เอ่อเล็กน้อยทุกคนง่ายๆมากๆเลยนะครับทุกคนครับผมกดนิ้วกลางให้เอาไม่ใช่กดนิ้วโป้งให้เลยนะครับทุกคนครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วครับทุกคนครับวันนี้ก็มาสอนการที่เราจะเข้าลิงก์ VIP กันนะครับทุกคนครับผมก็ส่วนใหญ่เขาเข้าไม่เป็นหรือเขาไม่รู้วิธีการเข้านะครับทุกคนครับผมก็เลยมาสอนนะครับทุกคนครับผม ก็รู้สึกว่า easy มากเลยนะครับทุกคนครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะทุกคนหมดแล้วคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วครับทุกคนหมดแล้วนะครับผมก็ถ้าเกิดใครที่ อยากจะดูไอ้พวกเอ่อสอนอะไรแบบนี้ก็สามารถเข้ามาดูกันได้นะครับทุกคนครับผมก็จะเอามาให้ดูกันใหม่ๆอีกหลายอย่างนะครับทุกคนครับผมก็มีอีกหลายอย่างที่ยังไม่ได้ทำไม่ได้สอนนะครับเพื่อก็จะสอนในพวกลิงก์นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเพื่อให้ทุกคนเข้ามาร่วมกิจกรรมกับผมได้อย่างเมามันนะครับผมอาจจะเคยมีคนเคยสอนแล้วแต่ว่าผมจะมาสอนซับนะครับก็เอาให้กับคนในช่องของผมนั่นเองนะครับทุกคนครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วครับทุกคนก็จบกันแล้วทุกคนครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมทำไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบายครับผม ก็เดี๋ยวค่อยเจอกันอีกทีในคลิปหน้านะครับทุกคนครับวันนี้ก็ไม่มีแล้ววันนี้ใช้ก็ไปเยอะมากนะครับทุกคนก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย see you again next time นะครับผม ฝากกันกดไลค์ด้วยเออลืม กดไลค์ด้วยนะครับผมไปแล้ว